ยามาฮ่า R1 ปี 2018 ราคาตลาดแตก
เท่าไหร่อ่ะ
389,000
ผมชอบไอ้ตัวที่เป็นไฟโปรเจคเตอร์ตัวสุดท้ายอ่ะ หน้ามันเท่ดี หน้ามันที่ว่าเขาก๊อปมาใส่ R15 แล้วเขาล้อเป็นจิ้งจกอ่ะ
ไอสัตว์พ่อมันเป็นตุ๊กแกแม่มันเป็นจิ้งจก <laughs> ออกมาเป็นขี้เกียจ
<laughs> ไปล้อเขาได้
มีนะเว้ย
เดี๋ยว
ตัวเหี้ยอะไรของมึงขี้เกียจ <laughs> ลูกจิ้งจก
<laughs> ตัวเล็กๆลายอย่างกับตุ๊กแก
ไหนนี่กู mark ตรงไหนแล้วกูไปตรงไหน
ไม่รู้อะ
นั่นไงเห็นอยู่
แต่รู้ว่าผมกางร่มก่อนแน่นอนอะ มีเฉพาะพวกเราอะพี่
ใช่
เจ๋งไปเลย
ไม่มีใครเขาโดดที่ไหนเล่า
เจ๋งไปเลยหนึ่งตีสามคนนี่
มันลงไหนกันบ้าง เราต้องลงกันกับเพื่อน ลงตึกเดียวกันโอเคเพื่อน
มันก็ลงตึกเดียวกับเพื่อนนั่นแหละอ๋อมันเข้าตึกใหญ่
ไม่มาเข้าตึกใหญ่
และอีกคนหนึ่งอยู่ตึกเล็กนี่
ใช่
มันไม่เข้าตึกใหญ่มันไปตึกโน่นตึกฝั่งโน้น ปืนแรกก็จะเทพเลยเหรอ
ใช่ต้องเอาให้เทพ
K2 เนี่ยนะ
ใช่ ไปล่าไหม
ได้นะ
ไปล่าสักตัว
K2 มันยิงออโต้โอเค อยู่ข้างบนแล้วปะวะ ลงมาละ เฮ้ยปืนมันทะลุได้เว้ย โอเค เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว เหลือคนเดียวละ เก็บไปสองเหลือหนึ่ง อีกหนึ่งมันอยู่ไหน
อีกหนึ่งอยู่ข้างนอกอยู่เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งออกไปอย่าเพิ่งออกไปเข้ามาก่อน
มันต้องอยู่ข้างหน้ามันปาระเบิดอัดผมอยู่เมื่อกี้
นี่ไง
แอบอยู่เหรอ ดาวก่อนตายอ่ะ
ใช่ดาวก่อนตาย
แทนที่จะตายเลย มาดาวให้เสียเวลาทำไมเก็บบูชิปมันมาเลยทั้งนั้น เจอพวกนี้ทำซะผมต้องใช้ K2 เลย อี
เอาดิรีบเปลี่ยนปืนนั่นนะ กูยังใช้ลูกซองเลย โดนลูกซองเป่า
และฆ่าด้วย K2 ด้วยนะ
บ่มบ่ม
มันลง3คนใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าน่าจะปลอดภัยละ
มันลงตรงเนี้ย3 คน
ใช่ผมก็เห็น3เหมือนกัน ถามย้ำไว้ก่อนเผื่อใครเห็นมากกว่านั้น
แล้วมาเพื่อนเราอะ
ว่าเราอ่ะ
อยู่ไหน
ว่าเราตุยที่ไหนอ่ะ
ตัวข้างบนตัวข้างบน
เออใช่ตุยข้างบน นี่อยู่ตรงนี้ มาร์คส้มพี่มาร์คส้ม เพื่อนไปเก็บละ
เหี้ย
แล้วมันไม่ได้เก็บ blue chip เพื่อนไปดึงเหรอ
เออ
มี blue chip ไหมพี่ขึ้นไปดูเดี๋ยวนี้
กูกด V เล่นอยู่
อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
ก็เลยงงๆ
ข้างบนเลย ก็เห็นมันขึ้นไปแล้วอ่ะผม mark แล้วมันก็วิ่งขึ้นไปผมนึกว่ามันไปเก็บ blue chip เพื่อน
ไม่มี
เอาแล้วมันเก็บ blue chip ไปทำไมอ่ะ ก็เสาดึงมันอยู่ตรงนี้เนี่ยเสาดึงอยู่ตรงนี้เนี่ย เนี่ยเสาดึงอยู่นี่เนี่ยเนี่ยเสาดึงเนี่ย เนี่ยเสาดึงเนี่ยเสาดึงเนี่ย ไปดึงไปดึง เนี่ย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 ไปดึงไปดึงไปดึง แล้วมันเก็บ blue chip แล้ววิ่งไปฟาร์มฝั่งโน้นเพื่ออะไร ต้องเข้าวงอีกนะอย่าลืมนะ
เพื่อนก็รอไปซะ
กินยา Let's go โอ้มี M24 ตรงนี้ด้วย ไปเจอข้างในแทน
เยอะแยะ M24 อย่าพาน้ำ
พาได้แต่อย่าจอดเด็ดขาด ต้องพ้นไปเลย นั่นแหละนั่นแหละอย่าเบรกเลยนะ ลายรถอะไรของมันเนี่ย
เอาสีสาดใส่
ผมเปลี่ยนไปแท็กซี่เดี๋ยว
ไปเอาดิ mark เบอร์4บอกกูจะลงตรงนั้นอ่ะได้ได้ได้กูก็
ได้ได้
mark ตรงนั้นให้เลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
กูพร้อมแล้ว มั้ง <laughs> กูพร้อมแล้ว
อาวุธก็พอมี ใช่
มั้ง
ขาดไทย M4 อ่ะ
โอ้ยกลางวงเป๊ะๆเฮ้ย
สนุกละงานนี้
รอบทิศ
เฮ้ยแต่ถ้าเราอยู่ตึกกลางๆเมืองหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกไอ้พวกที่อยู่ตึกข้างๆอ่ะมันจะโดนโถมก่อน
เอาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
อ่ะทำไมอย่างนั้นเล่า ได้
ตรงนี้เหรอ
ได้ใช่ใช่มาตามมันเลย แต่มันไม่ได้ล่อนวันนี้มันล่อนไปที่อื่นนะ
เออ
ช่างมัน
ประมาณว่าไปเจอกันตรงนั้นนะ
ได้เลยเพื่อน
ประมาณนั้นหรือเปล่า
ไม่เจอไม่เป็นไรแต่กูไปตรงนั้นแหละ
เออไม่เจอไม่เป็นไรเราไปตรงนั้นแหละ มีระเบิดควัน1ลูก
ควันมันมี3
ลูกเกลี้ยง3ลูก
ไม่มีสักลูก
กระสุน230
250
กูว่ามันไปรับ
ไม่มั้ง พี่ลุ้นว่ามันจะข้ามสะพานหรือเปล่าก่อนเถอะ
น้ำเส้นนี้ไอ้ลงไปได้เลย
ไม่มันไปสะพาน ไอ้เบอร์เขียวไปอยู่ขอบวงแล้วนน
ไอ้เขียวไอ้เขียว
เห็นไหมมันมาสะพาน
อะไรอ่ะ
ดูบ้านบ้านมีคน รถเหรอ รถเปล่าไม่มีใคร ไม่มีใคร รถเปล่าไม่มีใคร ลงน้ำไปเลยพี่ ไม่มีใครดักหรอก
เดียไปเอารถ
ใช่ จอดโอเคลงละไปเลย ผมไปที่มาร์กเลยนะ
โอเคเดี๋ยวไปรับเบอร์สี่ก่อน
เบอร์สี่มันร่อนไว้โน่นเองอ่ะ มีคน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 
คนก็เพน
อยู่แถวนี้กัน
โอ้กูชนอะไรวะ ชนโคก
มาหาพยาบาลลวดลงลวดหนามแถวนี้กัน ดักรอรถชาวบ้านเขา
เดี๋ยวไล่เบียดไอ้รถสามคันนี้กันไป
นะ
เอาให้สนุกสนานเลย
เอาดิ เฮ้ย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 มันยิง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  เออยกล้อยกล้อ
โอ้โหไอ้สัตว์
เอาไงดีพี่
เอาไอ้นี่สิ
โอ้ยมันโดน
อยู่นี่คนนึง
ทางหินนะ ท้าย M4 ขอสักอันเด้อพี่มาเอาคูณที่ผมพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยกู อีกแล้วกูโดนอีกแล้ว
ขึ้นไปดึงได้ไหม
มีตรงรถสีไอ้นั่นอยู่
เอาไปดึง
มาเขียวมาเขียวมีอยู่
ไปดึงพี่ไปดึงพี่กัน
ขึ้นมาระวังด้วยนะ เลี้ยวเลยเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยแมป โอเค
คูณ6 drop ไม่ได้ดึงอยู่
โอเค
โอเคดับคูณ6กันละ
โอเคขอบคุณ ระวังนะระวังนะนั่นแหละ ไปยัก โดน
เพื่อนยิงโดน โดนไอตัวยิงพี่โดน ไอตัวนั้นอะยิงพี่ อะ มันยิงโอ่งเกือบแตก วงถอยพี่กระโดดลงไป ริมกำแพงฝั่งโน้นขึ้นรถได้เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า
ไม่รอดอ่ะไม่รอดเพื่อนไม่รอด ผมจะดึงไอ้ตัวล่างได้ไหมเนี่ย
ไหนอะ
นี่อยู่ใต้เราเนี่ย มันอยู่ไหนอะ
อยู่โคนไม้ เดี๋ยวดิ
โคตร
มาร์กไม่ได้
เฮ้ยมันอยู่บนหัวผมไม่ได้อยู่ข้างล่าง นี่ถึงเสร็จแล้วนี่ ไปเลยไหมรถอยู่ข้างๆเนี่ย ผมไปที่รถก่อนนะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
เอื้อกำแพงกำแพงกำแพง
นี่ เอ้าตายเลยเหรอ
เอ้ยเพื่อนยิงใครเพื่อน น็อกอีกแล้ว ไหนๆก็ไหนๆเก็บบูชิปไปด้วยไหม รถอยู่ที่กำแพงนะกำแพง ด้านหลังอะ ผมจอดไว้ตรงนั้นคันหนึ่ง ดึงเพื่อนไม่ทันละมั้ง ไม่ทัน อย่างน้อยดึงไปสักคนหนึ่ง ในวงมีที่ดึงไหมเนี่ยไม่มีแล้วเนี่ยมีแต่เมือง
ไม่มีแล้ว
เนี้ยเสาสุดท้ายละ
รถจอดอยู่ไหนวะ
ก็นะคันนี้ก็ได้ถ้ายางไม่แตกก็คันนี้ก็ได้
<laughs> ยิงโดนผี